คนค้นคน
เจ๋งนี่กวางเจ๋งมากเลย อ๋อแล้วหลวงจนจิม้วนเหรอเฮ้ย ต้องไปข้างบนบนอ่ะ สาธุพระภูมิเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ณสถานที่แห่งนี้ พวกลูกก็มาขอขมาลาโทษมาขอปีนเก็บดอกจานสิ่งไหนที่พวกหนูล่วงเกินโดยกายวาจาใจทั้งตั้งใจไม่ตั้งใจก็ขอ ให้อภัยลูกหลานอย่าถักอย่าทวงลูกหลานเด้อสาธุ มาเร็วๆนางช่วยกันนั้นมือ โอ้ย เอามือหลับมันลวงมันที่ช้ำ
กลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับเริ่มต้นเข้าฤดูร้อนนะครับแฟชั่นนิสต้านะครับอย่างกีกี้แล้วก็ทีมนะครับก็กำลังเลือกหาวัตถุดิบนะครับที่จะมาเเป็นชุดแฟชั่นในชุดต่อไปนะครับและด้านหลังของผมก็เป็นต้นจานที่มีดอกจานสีแดงนะสะพรั่งเต็มเรียกว่าเต็มต้นเลยนะครับ ทั้งทีมนี้ก็มาที่ต้นนี้แล้วก็กำลังเก็บดอกจานกันอยู่ครับ
กูปีนสูงไม่ได้ กูกลัวหักเฮ้ย ก็วันนี้จะทำชุดดอกจาน เพราะว่าจะได้แบบว่าสะท้อนให้เห็นว่าเออท้องถิ่นเรามีมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอยากสะท้อนให้เห็นว่าสิ่งต่างๆ มันจะมีค่ามากมายอยู่แล้วเพียงเพียงแต่ว่าเราจะมองเห็นคุณค่าของมันไหม เราต้องเห็นคุณค่าของสิ่งที่อยู่รอบๆตัว
อืม
ใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุด
อืม
จริงๆแล้วก็คืออันนี้คือกี้ก็ได้สอนน้องๆเหมือนกันเพราะว่าอย่างสิ่งของอะเวลาซื้ออะไรมาก็แล้วแต่อะ
อืม
ไม่ใช่ว่าใช้ใช้แป๊บๆแล้วก็เบื่อแล้วก็อะไรเราต้องรู้จักอ่าใช้ให้มันเกิดประโยชน์รู้จักประยุกต์นู่นประยุกต์นี่มาใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันก็จะได้ไม่สิ้นเปลืองงบประมาณด้วย อ้าวแล้วกูจะกลับยังไงเรา ช่วยกันลาบว่ะ ก็จะเห็นเป็นตารางสุ่มไก่แล้วก็มีดอกไม้
นี่ได้วัสดุอุปกรณ์หลักก็คือดอกจานในหมู่บ้านแล้วเนี่ย กีกี้กับน้องๆนี่ก็ กลับมา เตรียมตัวที่จะออกแบบแล้วก็ ทำชุดนี้นะครับซึ่งก็พื้นที่ที่ออกแบบนี้ก็ไม่ได้เป็นที่ไหนเลยนะครับก็คือใต้ถุนบ้านนะครับแล้วก็เอาวัสดุอุปกรณ์ที่อยู่รอบๆตัวมา อย่างที่เห็นอยู่นี่ก็เป็น สุ่มไก่นะครับที่ดัดแปลงมาน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของชุดนะครับอย่างตอนนี้สุ่มไก่นี้กลายเป็น
ส่วนดอกไม้
สวนดอกไม้นะฮะแล้วคนที่นั่งอยู่ก็คือไม่ใช่ไก่นะฮะแต่เป็น <laughs> หมูแล้วอ๋อ
หมูค่ะ
แล้วตอนนี้ชุดอย่างนี้เมื่อกี้เห็นนั่งออกแบบอยู่ มันมันจะเป็นในลักษณะแบบไหนเนี่ยพี่ก็เริ่มอยากเห็นแล้ว
ตรงนี้ก็เป็นสุ่มไก่ที่อยู่ตรงเอวจะอยู่ตรงเอว
ครับ อืม
แล้วตรงนี้ก็จะค่อยๆเลื้อยเลื้อยเป็นดอกไม้
อืม อืมแล้วนี่คือน้องๆจะมีส่วนร่วมยังไงครับอย่างนี้
ใช่ค่ะก็จะเราก็จะบอกน้องบางอย่างการเลื้อยของขนไก่เราก็จะถามน้องว่าเลื้อยแบบนี้ดีไหมสวยไหม
อืม
และอย่างการตกแต่งเนี้ยก็ให้น้องๆช่วยก็ฝึกกันด้วย
ครับ
เขาจะได้แบบเก่งแล้วก็รู้สึกโอเคเวลาได้สวมใส่ชุดที่ตัวเองใส่แล้วมันจะรู้สึกโอเคอะค่ะฉันมีส่วนส่วนร่วมทำชุดนี้ฉันก็จะบอก
อื ม
present ออกมาได้ดี
ครับ
เมื่อวานเขาไปงามเริ่มมาแล้วค่ะ
อืมหลังจากที่ช่วยกันออกแบบนะครับดอกจานให้กลายมาเป็นเครื่องประดับและก็เครื่องตกแต่งนะครับใต้ถุนบ้านแห่งนี้ตอนนี้ก็แล้วเสร็จแล้วนะครับก็เหลืออีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการที่จะต้องมาแต่งตัวนางแบบหรือว่านายแบบนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้กีกี้กับน้องนี่ก็กำลังแต่งหน้ากันอยู่ครับซึ่งอีกไม่นานนี่ก็จะเรียกว่าก็เสร็จสมบูรณ์เหลือแต่แค่ถ่ายภาพเพื่อจะไปปรากฏบนโลกออนไลน์ครับนี่เรามีต้นแบบหรือว่ามีแรงบันดาลใจไหมอย่างเวลาทำอะไรแบบนี้เนี่ยต้น
ก็น้องมาน้องมาเดี่ยวเลยค่ะเพราะน้องมาเดี่ยวทำมาก่อนๆแรกๆเลย
ครับอืมสมมติถ้ามองอีกมุมหนึ่งถ้าพี่เป็นคนนอกนี่ถ้าพี่บอกเฮ้ยเรากำลังเลียนแบบอยู่หรือเปล่าเราเราจะบอกยังไง
กี้จะบอกว่าการเลียนแบบคือการพยายามทำให้เหมือนเขา
อืมอืม
ทั้งในด้านการออกแบบชุด
อืม
ในด้านการทำทำคือเหมือนอย่างเงาเราจะแบบว่าเลียนแบบศิลปินคนหนึ่ง
อืม
เราต้องให้เหมือนทุกอย่าง
อ่า
แต่อันนี้คือเราทำด้านนี้เหมือนกัน
อืม
ในการหยิบจับวัสดุที่อยู่รอบตัว
อืม
ธรรมชาติของเหลือใช้แต่ถามว่ารูปทรงในการออกแบบ
อืม
แนวคิดแนวเสื้อผ้าคือมันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
อืมอืม
กี้ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะคะที่จะมีบุคคลที่ทำชุดอย่างเงี้ยหลายๆคน
ครับ อืม
เพราะว่าเราจะได้แบบช่วยกันส่งเสริมว่าให้คนน่ะเห็นคุณค่าของสิ่งของที่อยู่รอบๆตัว
อืม
และนำมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
อืมตอนนี้ตั้งชื่อชุดหรือว่าเอ่อชื่อเอ่อแฟชั่น
จะเป็นวิกตอเรียดอกจานค่ะ
วิกตอเรียดอกจาน
ใช่ค่ะ
ทำไมต้องวิกตอเรียดอกจาน
ก็คือ Victoria's Secret เนี่ยมันจะแบบว่าเป็นชุดอะไรสไตล์แนวนี้แล้วก็คือจะมีแบบแนวข้างหลัง
อืม อืม อืม
แต่ของเรามันเป็นบ้านนาแล้ววัตถุดิบของเรามันมันวัสดุของเรามันก็คือมันมันเป็นดอกจาน
อืมอืม
เราก็เลยใช้คำว่าวิกตอเรียดอกจาน
ดอกจานนะ
ใช่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ หนักเด้อ ต้นนั้นสวยไหม ไปหยิบแต่ หนีเลยมา หัวเราะล่าเริง ไอเสียงมันออกมา เปลี่ยนท่า
นี่มาถึงตรงนี้ต้องบอกว่าเป็น inner ล้วนๆเลยนะครับ น้องๆนะครับกีกี้แล้วก็น้องๆนี่ก็กลับมาที่ต้นจานนะครับ แห่งนี้เมื่อตอนเช้าเนี่ยแล้วก็ใช้บริเวณพื้นที่รอบๆนี้แหละครับเป็นสตูดิโอท้องนานะครับ ซึ่งช่างภาพนี่ก็ไม่ใช่ใครนะเขาก็เป็นกีกี้เองนะครับ ซึ่งก็มีเพียงแค่กล้องที่ติดในมือถือเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีไฟไม่ได้มี reflect อะไรเลยนะครับ แล้วก็ทำงานเข้าขากันประสานงานกันเป็นอย่างดีนะครับ ระหว่างกีกี้กับน้องนะครับ เพื่อจะให้ได้ภาพที่ดีที่สุดนะครับ เพื่อจะไปนำเสนอบนโลกออนไลน์ครับ
เออ นั่นแหละ เลิศ เจนดันตูดให้มันด้วย หนึ่งสอง อย่าถึงนะ เลิศ สมัยก่อนเนี่ยถ้าเราอยากมีชื่อเสียงเราต้องวิ่งไปทุกที่ที่หาสื่อ อย่างใครอยากเป็นดาราอะจะต้องมองแล้วว่าเฮ้ยอย่างสยามเนี่ยแมวมองเขาเดินกันนะจะต้องไปหาอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกวันเนี้ยสื่อมันอยู่ในมือเรา เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เราอะจะนำเสนออะไรออกไป มันก็เปรียบเสมือนว่าเราอะเป็นสถานีสื่อสถานีหนึ่ง อย่างเวลาสมมุติว่าเราจะจัดแฟชั่นโชว์ถ้าเกิดอยากเป็นอย่างสมัยก่อนใช่ไหมคะหนึ่งเลยต้องสถานที่สองเลยต้องเตรียมนักข่าวต้องแจ้งต้องนู่นต้องนี่แล้วต้องใช้เอ่อ บางทีต้องใช้เงินต้องใช้อะไรแต่พอมันมีมือถือเนี่ย แค่เราเอ่อนำเสนอผลงานหาทำเลดีๆถ่ายภาพ แล้วเราก็ใส่แคปชั่น เราก็ โพสต์ไปแค่คลิกโพสต์คลิกเดียวคือง่ายมาก ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือจะกระจายหมดเลย
นี่ทั้งวันนะครับ กีกี้กับน้องๆนี่ก็ร่วมกันสร้างสรรค์แฟชั่นชุดใหม่นะสไตล์นางฟ้าบ้านนานะครับ ซึ่ง ก็แล้วเสร็จนะครับตามที่ตั้งใจไว้ตอนนี้ก็เหลือแค่กระบวนการเดียวก็คือการนำเสนอ ผลงานนะครับไปในโลกโซเชียลนะครับก็ตอนนี้กี้ก็กำลัง น่าจะเตรียมภาพแล้วก็เตรียมข้อความที่จะโพสต์ลงใน Facebook ของน้องครับ เป็นไงครับ ตอนนี้
ค่ะ
มีภาพในดวงใจแล้วหรือยังครับ
เลือกไม่ถูกเลยครับว่าจะลงหกภาพ
อืม แอบดูก่อนที่จะโพสต์นะครับ แต่ก่อนภาพนี่มีข้อความนะครับ
มีค่ะ
กีกี้จูโน่นางฟ้าบ้านนานี้ มีความ Victoria's Secret Collection
จานนา
จานนา จานนาก็คือ
ดอกจานนา
ดอกจานนานะครับ แล้วก็ภาพที่เราแอบไปดูเบื้องหลังถ่ายมา เดี๋ยวมาดูผลตอบรับนะครับ ที่ตอนนี้น้องกำลังจะโพสต์ตอนทุ่มสามสิบหกนาทีนะครับ
ค่ะ
นี่ผมนั่งเฝ้าดูปรากฏการณ์หลังจากที่กีกี้นี่โพสต์ไปนะครับ ตอนนี้ สิบห้า นาทีผ่านไปครับ ยอดไลค์นี่ก็ประมาณเกือบครึ่งพันนะครับ แล้วก็มีความคิดเห็นก็น่าจะเป็นการพูดคุยต่อไปต่อมาเนี่ยก็เกือบ ห้าสิบ รายการ แล้วก็มีคนแชร์ทั้งหมด เก้า ครั้งนะครับ นี่เพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับ
หายเหนื่อยเลย <laughs> มีคนชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆก็ลุ้นเหมือนกันนะคะว่าจะมีคนชอบไหมอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ตื่นเต้นด้วยอะแต่ก็คือว่ามันก็จะเห็นแบบว่าเออบ้านเราเนี่ยคือแบบอุดมสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อืม
แล้วก็ได้ประชาสัมพันธ์บ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ณ จุดๆนี้ก็เริ่มเป็นที่รู้จักเยอะมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะแบบไลค์น้อยไลค์เยอะอะไรเงี้ย
อืม
เราก็คือแบบไม่ได้อะไร
อืม
ถ้าแบบเยอะหน่อยมันก็เออเรามีกำลังใจมากขึ้น แต่ถามว่าถามว่าถ้าเกิดว่าคนไลค์ไม่เยอะมันเป็นอะไรไหมก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราตั้งใจทำสำหรับตัวกี้คือไลค์เยอะก็คือแสดงว่าเขาชอบเยอะ
อืม อืม
ยิ่งแบบว่าคนแชร์เยอะก็แสดงว่าเขาชื่นชอบผลงานของเรา
อืม
แต่ก็คือนั่นก็ไม่ได้คือที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
ที่สุดก็คือว่าคนที่เขาไลค์เขาแชร์เขาเห็นอะไรในงานของกี้มากกว่า อย่างบางทีเราใส่แคปชั่นไปใส่อะไรไป แล้วแบบมันมีคอมเมนต์มาที่ get อะคือมันรู้สึกโอเคมากๆเลย
อืม ครับ